สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ Pop Kungtv ทำไมวันนี้เสียงผมเบานะเพราะน้องผมหลับเดี๋ยวกลัวน้องตื่นนะครับ ก็วันนี้นะ ก็ใครๆก็รู้แล้วนะว่า Minecraft ใหม่ตอนนี้นะครับ ที่มันเป็นเวอร์ชั่น 1.1.0.0 เนี่ย 1.1.1.0 นะครับ โอเค ซึ่งมันมีคฤหาสน์ผีสิงครับผมก็ไม่รู้นะ ไม่เคยเข้าไปดูก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวกด play ไปก่อน New World เลยอะ Redstone Mansion เหรอ Redstone Mansion คืออะไรวะ บ้าน Redstone เหรอ ช่างแม่งมันนะ เดี๋ยวเรามาสร้าง อ่ะ เดี๋ยวตั้งชื่อ เรียกว่าอะไรดี ตั้งว่า Mansion ก็แล้วกันนะ Mansion นะครับ แนะนำให้ทุกคนรีบหากระดาษมาจดเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะมันยาวครับผม เดี๋ยวผมก็ต้องหากระดาษมาจดเหมือนกัน ตรงนี้ให้ปรับเป็น Creative นะฮะ Normal ก็เหมือนเดิม ให้ปรับเป็นตอนเช้าอย่างเดียวนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะมืดแล้วมันมองยาก โอเค กด play เลย รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ให้มันสร้างโลกก่อน มาแล้วครับ รอสักครู่หนึ่ง มันก็จะเขียนคำแบบนี้ไม่ต้องสนมันนะครับ มันบอกให้รอเฉยๆ รอ texture pack อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ texture pack สิ รอโลกสร้างอะไรประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง นี่ครับ Generator World Generator มาแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาใน Minecraft เรียบร้อยแล้ว โอเคนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเวอร์ชันนี้นะ ลิงก์ดาวน์โหลดไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปคนอื่นแล้วเดี๋ยวค่อยมาโหลดนะ โอเคนะครับ ตามผมเลยนะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้เลย ที่คำสั่งนะฮะ เขียนตามผมครับผม ทับ โลอะไรไม่รู้ โลเคสนะฮะ แล้วก็เว้นวรรคครับ แล้วก็เขียนว่า mansion นะ ไม่ต้องพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์เล็ก นี่ครับ mansion ตามตรงนี้ฮะ กดเข้าไป ไปทัวร์แมนชั่นนะว่าไม่เอาคลิปยาวเกินนะ ไปดูกันเอาเองนะครับ อยากเจอแมนชั่นผีสิงเหรอ เอาพิมพ์ต่อ เดี๋ยวครับเดี๋ยว แหลกเกิดอาการแหลกครับ ครับ locate mansion นะ อันนี้ครับเนี่ย ปั๊บกดคลิกเข้าไปแล้วรอสักครู่มันก็จะแหลกๆนิดนึง นะครับ มาแล้วครับตอนนี้ แนะนำนะครับว่าแต่ละเซิร์ฟมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ละโลกมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเขียนกันเลยนะฮะ รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมมาจดก่อนนะเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอน จดเสร็จเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมจดเสร็จแล้วนะครับซึ่งคุณสังเกตเห็นไหมครับไอตัว y แล้วก็ตรงนี้นะฮะที่มันอยู่ในวงเล็บอ่ะนะครับให้คุณเขียนเป็น0แทนนะ แนะนำว่าอย่าเขียน y อันนั้นนะครับ y แล้วก็ลูกศร question mark นะไม่งั้นคุณจะไม่เจอนะฮะ รับรองได้ว่าไม่มีวันเจอโอเคเดี๋ยวพิมพ์ใหม่ก่อนโอเคนะฮะ ตามผมเลย ทับ TP ครับผม แล้วก็ตามด้วยรหัสเราเว้นวรรคก่อน 2 2 ไอ้2 2 1 8 4นี่ของผมนะครับแต่ละเซิร์ฟเวอร์มันจะไม่เหมือนกันวงเล็บ0เว้นวรรค ลบ1 6 1 5 2ถูกไหมโอเคถูกแล้วก็กดปึ๊บ แล้วมันก็จะวาร์ปนะครับ แป๊บเดียวครับ รอสักครู่หนึ่ง มาแล้วมาแล้วแล้วมันก็จะออกมาจากโลกนะแต่ให้คุณบินขึ้นไปก็บิน จะออกไปแตะขอบฟ้าบอก จะออกไปแตะตูดมา เมื่อรู้ว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ ขุดขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะขุดขึ้นไปจนกว่าเราจะเจอไม้นะครับบอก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  มันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็โคตรแหลกเลยนะฮะ แมนชั่นผีเนี่ย ก็เห็นเขาทำกันอยากทำมั่งเนาะก็เอาคลิปมาทำเลยนะฮะ คนที่ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวครับรอสักครู่ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะแนะนำดูให้จบนะฮะไม่งั้นคุณจะไม่รู้เลยว่าแมนชั่นมันอยู่ที่ไหน จุ๊บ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 ตอนนี้เป็นดินแล้วครับนั่นนะเห็นไหมครับเห็นไม้ไหมครับ ได้ครับเราอยู่ในแมนชั่นผีสิงเรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็คือแมนชั่นผีนะ แต่นะครับถ้าต่อให้ที่ไหนก็ตามนะ บอกให้เกิดแบบไหนก็ตาม คุณจะมาโผล่ที่เดียวกับผมตลอดก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวพาออกไปดูแมนชั่น ตุ๊บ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  เรียกได้ว่าโคตรอลังการงานสร้างนะฮะ ใหญ่มาก โอ้โห ใครอยากซ่อนตัวนะ นี่เลยนะฮะ สร้างบ้านบนนี้ได้เลยนะ ผู้พัฒนานี่เขาสร้างเอาเพื่อวะเนี่ย โอเคนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากกด Subscribe นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมไปดูกันล่ะ แมนชั่นผีสิง